สวัสดีค่ะพี่น้อง ลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดกับพาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งบ่อกบนะคะ ที่เฮาเอ่อ หยุดเลี้ยงหยุดเพาะไปแล้วนะคะ ปีนี้นะคะเฮาก็สิเอาผ้า มุ้งไนลอนนะคะ สีฟ้าๆออกนะคะ พี่น้องเฮาก็สิปรับพื้นที่นะคะเฮ็ดเป็นแปลงเอ่อปลูกผักนะคะ เพราะว่า เฮาก็สิดัดแปลงพื้นที่นะคะ เป็นการใช้พื้นที่ให้มันคุ้มนะคะ พี่น้องกับการบริหารจัดการพื้นที่นะคะของลูกอ๊อดเองนะคะ เพราะว่าเฮาก็สิ มี เอ่อพื้นที่บ่หลายนะคะสำหรับการเลี้ยงกบนะคะ หลังจากที่เฮาเลี้ยงแล้วนะคะเฮาก็ ขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าคนกลางแล้วเฮาก็สิมาปรับเปลี่ยนเป็นแปลงเกษตรนะคะ พี่น้องตอนนี้ก็ เพิ่นก็เอาหญ้าเอาหยังออกนะคะ เป็นบางส่วนนะคะ แล้วก็ สำหรับแปลงนี้นะคะแต่ก่อนเอาเมล็ดพันธุ์เอ่อ ลงไปนะคะแล้วที่นี่ฝนมาตกมาใส่ก็เลยมันก็เลย น่าจะเน่านะคะ แล้วที่นี่ก็เลยรอ พายุลูกสุดท้ายนะคะที่สิเข้าไทย สิ้นเดือนนี้ล่ะนะคะ พี่น้องก็เลยรอไปก่อนนะคะ แล้วก็ เตรียมพื้นที่ไว้ เพื่อจะได้ปลูกนะคะ หรือบางที่อาจจะปลูกก่อนก็ได้นะคะ พี่น้อง ปกติแล้วนะคะเฮาก็บ่ได้มีพื้นที่หลายมากมายปานใดนะคะ พี่น้องเฮาก็ขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิบริหารจัดการพื้นที่เฮาจั่งใดนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เฮาเลี้ยงแล้วนะคะเฮาขายเบิดแล้ว ถ้าเฮาสิเอาไว้มันก็รกซื่อๆนะคะหญ้ามันก็ขึ้นแม่นบ่คะในบ่อแล้วทีนี้นะยามหนาวมันก็สิแห้งไปซื่อๆนะคะ พี่น้องเฮาก็เลยมีการดัดแปลงนะคะ พื้นที่ ที่บ่อที่เฮาเลี้ยงจากเดิมนี่นะคะเฮ็ดเป็นแปลงเกษตรนะคะ พี่น้อง ซึ่งถ้าเป็นแปลงเกษตรนะคะ สารอาหารนะคะที่เกิดจากเอ่อการหมักหมมนะคะของที่เฮาเลี้ยงกบ ที่เฮาเลี้ยงลูกอ๊อดนะคะเลี้ยงลูกกบนะคะ ที่เฮาให้อาหารในแต่ละมื้อนะคะ เพิ่นก็สิซึมลงในดินนะคะ พี่น้อง แล้วก็การที่เฮาดัดแปลงแล้วก็มาปลูกผักนะคะเฮาก็สิบ่ได้ใช้เอ่อปุ๋ยนะคะบ่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ในการที่จะเฮาเอ่อ บำรุงผักพืชผักที่เฮาปลูกนะคะ พี่น้องก็เป็นการอ่าประหยัดต้นทุนในเรื่องของปุ๋ยไป นะคะ แล้วก็เป็น เอาเป็นขี้งัวนะคะมาใส่แทนนะคะแล้วก็ปกติแล้วอ่าแร่ธาตุในดินนะคะ เพิ่นก็สิมีอยู่แล้วสารอาหารเพิ่นก็สิมีอยู่แล้วนะคะก็เกิดจากการหมักหมมของซากกบที่ตายแน่นะคะแล้วก็เศษอาหารที่ว่าเฮาให้ ลงไปในแต่ละมื้อแน่นะคะ พี่น้อง ปกติแล้วนะคะ บางคนเพิ่นก็สิบอกว่าถ้าเราเลี้ยงกบเราต้องใช้พื้นที่หลายจั่งซั้นจั่งซี้นะคะพี่น้อง แต่ว่าของลูกอ๊อดเองนี่ก็เกิดอยู่กับ ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการนะคะ พื้นที่ของพี่น้องนะคะว่า ช่วงนี้พี่น้องสิเฮ็ดหยังหม้องนี้พี่น้องสิเฮ็ดหยังนะคะ ก็วางแผนนะคะให้ดีนะคะพี่น้อง เพราะว่าบางทีการลง ลงแรงไปนะคะ อาจสิเมื่อยซื่อๆนะคะพี่น้อง มื้อนี้นะคะลูกอ๊อดก็เลยมาถ่ายแล้วก็มาแนะนำให้พี่น้องลองปรับเปลี่ยนพื้นที่นะคะ การเกษตรบางส่วนนะคะ ลองเบิ่งนะคะ เราก็เฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสานเอานะคะพี่น้อง หม้องนี้เราก็สิปลูกผัก หม้องนี้เราก็สิเลี้ยงกบจั่งซี้นะคะ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่เพิ่นคิดว่า เอ่อ เลี้ยงกบนี่มันก็จะเปลืองพื้นที่นะคะ มันก็จะบ่แม่นทั้งเบิดนะคะพี่น้อง มันก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ สิบริหารจัดการพื้นที่จั่งใดนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ลูกอ๊อดก็สิปลูกผักขะแยงนะคะ ซึ่งลูกอ๊อดบ่ทันได้เอาผ้ามุงไนลอนออกนะคะพี่น้อง เพราะว่าลูกอ๊อดปลูกผักขะแยงนะคะ แล้วก็มันกำลังงามนะคะพี่น้อง แล้วก็สิขายได้นะคะ และตอนนี้นะคะรอแค่พายุฝนลูกสุดท้ายนะคะ ที่จะเข้าไทยนะคะ ให้ไปเบิดก่อนนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นก็สิทำการเพาะเมล็ดนะคะ พืชผักนะคะ บ่ว่าสิเป็นผักคะน้า ผักกระจ้อน ผักบุ้งนะคะ พี่น้องก็เป็นผักล้มลุกเฮานี่ล่ะนะคะ เป็นผักระยะสั้นนะคะ แล้วเราก็สิเอาไปขายนะคะ ตลาดเขาก็สิมีรายได้ไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ไปจนกว่าเราสิได้เพาะกบอีกเทื่อนึงนะคะพี่น้อง พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะคะ เอ่อ ถ้ามักคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้นำนะคะ หรือว่าผู้ที่เพิ่งมาเบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ฝากดูคลิปย้อนหลังนะคะให้ด้วยนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจลูกอ๊อดฟาร์มกบมาโดยตลอดนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ